ความมั่นใจนะคะเป็นหนึ่งในการที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาตัวเองได้ หลายคนไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้ เพราะขาดความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณก็จะมีชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานในอาชีพแล้วก็ชีวิตส่วนตัว คุณจะกล้าที่จะบอกว่าอยากทำงานอื่น อยากจะขอขึ้นเงินเดือน อยากจะเปลี่ยนตำแหน่ง อยากจะไปแผนกอื่น หรือคุณอาจจะอยากทำธุรกิจอื่น ๆ ค่ะ และนี่ค่ะคือสิ่งที่คุณจะต้องสร้างมันขึ้นมา บางคนโชคดีนะคะ เกิดมาพร้อมกับความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วค่ะ เลยทำให้อะไรอะไรมันดูง่ายไปหมดค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่มีความมั่นใจเลย คุณจะต้องฝึกและก็สร้างมันขึ้นมาค่ะ เพราะความมั่นใจก็คืออีกหนึ่งในกุญแจสำคัญในการที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตคุณให้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ ครูขอแนะนำหนังสือเสียง ห้าสิบ วิธีเอาชนะโชคชะตา เป็นคอร์สย่อมๆนะคะ ที่ครูทำมาเพื่อให้ทุกคนได้เข้าไปฟัง แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้นจากคอร์สนี้แน่นอนค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้ที่ Line @krujune นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ